คือจั่งสอนของน้องอายนี่แหละครับ บางสิ่งบางอย่าง ต้องให้เขาทำเอง เขาเป็นศิลปินเขามีคนรักเยอะ ก็อย่าไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขาด้วยการคำพูดสปอย เขาต้องให้เขาเรียนรู้ จับบาย ฝึกฝน ไม่ใช่ น่ารักอย่างเดียว แต่ทำอะไรไม่เป็นเลยเฮ็ดแนวกินบ่เป็นเลยใหญ่มาเขาสิเอาตัวรอดแบบใด กินยากอยู่ยาก อันนี้ก็บ่กิน อันนั้นก็บ่กินเรื่องมากนะไปงานข้างนอก เจ้าภาพมีแนวกินมาให้กินบ่ได้ ต้องอันนี้เท่านั้น ต้องอันนั้นเท่านี้ ใช้ชีวิตลำบาก ครับใช้ชีวิตลำบากแล้วก็จะเป็นศิลปินที่เรื่องมาก เรื่องเยอะ อันใดก็บ่อยากอันใดก็บ่เอาอันใดก็ยาก อันนี้ก็นั่นก็นี่นะครับนกว่าอยากให้ลูกนกเป็นแบบนั้นบ่อยากให้ลูกให้หลานเจ้าของเป็นนิสัยแบบนั้น เราอยากให้เขาอยู่เป็นคนอยู่ง่าย กินง่าย นอนกลางดินกินกลางทรายอยู่แบบใดก็อยู่ได้ง่าย ๆ เข้ากับคนได้ง่าย ๆ นะครับ
เส้นทางชีวิตมันไม่มีหรอกเส้นชัย มันมีแต่เดินไปเรื่อยๆจนหมดลมหายใจ จงอย่าไปโฟกัสปลายทางให้มากเลย ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แบบมีความสุขกับทุกวันในแบบเรานี่แหละดีที่สุดแล้ว ทำทุกวันให้ดี อะไรที่ใช่ ถึงเวลามันก็มาเอง อะไรที่ไม่ใช่ ดิ้นรนให้ตายก็อาจไม่ได้มาครอบครองนะ มีความสุขณตอนนี้ดีที่สุดแล้ว